ตำนานใหม่ของวัฒนธรรมไทย ชุดไทยจากฝีมือดีไซเนอร์ไทย ถูกนำไปสวมใส่ให้ manneken pis รูปปั้นเด็กฉี่สัญลักษณ์สำคัญของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม มอบเกียรตินี้ให้วัฒนธรรมไทย และเผยแพร่ไปทั่วโลก พร้อมพิธีการสุดตระการตา การบรรเลงเพลงชาติไทยและเบลเยียมในงานเฉลิมฉลองเรียกได้ว่าชุดไทยของเราเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงและถูกเผยแพร่ไปในระดับสากลอีกครั้งแล้วนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนี้มันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีภาพของชุดไทยเราที่ถูกนำไปสวมใส่ให้รูปปั้น manneken pis รูปปั้นเด็กฉี่ชื่อดังที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมที่คนทั่วโลกเขารู้จักกันดี แล้วถามว่าใครเป็นคนเอาชุดไทยไปใส่ให้น้องแบบนี้ล่ะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ว่าทางสำนักงานพาณิชย์ในต่างประเทศณกรุงบรัสเซลส์ร่วมกับกรมทรัพย์สินทางปัญญาและสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์พร้อมทั้งหน่วยงานอื่นๆของไทยและเบลเยียมเขาได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมฉลองการมอบชุดไทยอย่างที่เราเห็นอยู่นี้นะครับภายใต้แนวคิดที่มีชื่อว่ายิงกระต่ายเด็ดดอกไม้ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็คาดว่าน่าจะมาจากท่าทางการฉี่หรือที่คนไทยเรียกว่ายิงกระต่ายของรูปปั้นน้องนี้นะครับ โดยที่ชุดนี้นะครับถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวไทยอย่างคุณโชนปุยเปีย ซึ่งผ้าที่ใช้ในการตัดเย็บครั้งนี้ก็เป็นผ้าของไทยเรานะครับ ซึ่งได้แก่ผ้าไหมยกดอกจังหวัดลำพูนนะครับและผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผ้าสองชนิดนี้เห็นบอกว่ามันคือผ้า Gi ซึ่งเป็นผ้าที่ได้รับการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าเป็นผ้าประจำถิ่นนั้นๆนะครับ นอกเหนือจากไทยเราจะได้รับเกียรติให้ชุดไทยถูกนำไปใส่ในสัญลักษณ์ของเมืองเขาแล้วเนี่ย ในระหว่างการเคลื่อนขบวนเพื่อเฉลิมฉลองการมอบชุดนี้เรายังได้รับเกียรติจากวงดุริยางค์แห่งกระทรวงการคลังกรมศุลกากรประเทศเบลเยียม ในการบรรเลงเพลงอันทรงเกียรตินะครับ ได้แก่เพลงชาติไทย เพลงชาติเบลเยียม และเพลงมหาฤกษ์อันเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลที่สะท้อนถึงความแน่นแฟ้นระหว่างไทยและเบลเยียมด้วยนะครับซึ่งการที่ชุดไทยเราถูกนำไปสวมใส่ให้ manneken pis ในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ แต่เมื่อ สามสิบ ปีก่อนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สถานทูตไทยประจำกรุงบรัสเซลส์ในขณะนั้นได้รับความร่วมมือจากทางการบินไทย ในการจัดหาชุดราชปะแตนนะครับมาสวมใส่ให้ manneken pis มาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อผมเห็นภาพเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าภาคภูมิใจมากที่วัฒนธรรมไทยของเราถูกยอมรับและได้รับเกียรติจากประเทศที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเฉกเช่นประเทศเบลเยียมเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นการบวกเอาวัฒนธรรมยุโรปกับวัฒนธรรมไทยมาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเลยซึ่งเรื่องราวการที่ชุดไทยของเราเนี่ยถูกนำไปสวมใส่ให้ manneken pis สัญลักษณ์ของเบลเยียมแล้วเนี่ยก็ทำให้มีชาวต่างชาติจำนวนหนึ่งนะครับเมื่อเขาเห็นภาพนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะครับอย่างความคิดเห็นแรกเนี่ยคนนี้ได้เข้ามาชมนะครับโดยบอกว่าน้องดูดีเสมอในชุดประจำชาติจากทั่วโลกความคิดเห็นต่อมานะครับวันนี้น้องไม่ใส่หมวกเหรอแต่ก็น่ารักอยู่ดีขอเพิ่มเติมความคิดเห็นนี้หน่อยนะครับเมื่อผมเข้าไปดูภาพในเพจ Facebook ของคนที่ดูแลเรื่องการสวมชุดของน้องแล้วเนี่ยก็เห็นว่ามีหลายครั้งนะครับที่น้องจะสวมชุดที่ใส่หมวกนะครับความคิดเห็นต่อมานะครับน้องใส่ชุดนี้ทั้งหมดกี่วันเหรอขอเพิ่มเติมข้อมูลจากเมนนี้นะครับน้องใส่ชุดไทยชุดนี้เพียงแค่วันเดียวนะครับนั่นก็คือวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาความคิดเห็นต่อมานะครับเยี่ยมเลยชุดนี้สวยจริงๆความคิดเห็นต่อมานะครับดูดีมากเลย manneken pis ของเราความคิดเห็นต่อมานะครับดีมากๆขอบคุณครับความคิดเห็นต่อมานะครับว้าวกระโปรงนี้สุดยอดไปเลยความคิดเห็นนี้เขาน่าจะมองชุดไทยว่าเป็นกระโปรงนะครับความคิดเห็นต่อมานะครับสวยงามมากความคิดเห็นต่อมานะครับเหมือนเช่นเคยมันยอดเยี่ยมมากความคิดเห็นต่อมานะครับนี่มันเจ๋งจริงๆความคิดเห็นต่อมานะครับฉันต้องไปดูซะแล้วความคิดเห็นต่อมานะครับชุดนี้สวยงามมากชอบค่ะความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็ยังเข้ามาชมที่น้องใส่ชุดไทยนะครับโดยบอกว่าน้องดูน่ารักมากหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าน้องน่ารักมากในทุกชุดหลังจากนั้นก็มีพี่คนไทยเข้ามาพิมพ์นะครับโดยบอกว่าน้องใส่ชุดไทยฉันภูมิใจมากความคิดเห็นต่อมานะครับฉันสงสัยว่าทำไมน้องถึงใส่ชุดนี้ฉันอยากให้แต่งตัวให้น้องบ่อยๆความคิดเห็นต่อมาคนนี้มาให้ข้อมูลนะครับโดยบอกว่าน้องใส่ชุดไทยวันเดียวคือวันที่เจ็ดกรกฎาคมความคิดเห็นต่อมานะครับ manneken pis คือความภูมิใจของเบลเยียมหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าฉันเห็นด้วยกับคุณอย่างยิ่ง ครับ นี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ เมื่อเขาได้เห็นภาพของชุดไทยนะครับ ที่ถูกสวมใส่ไปในรูปปั้นเด็กฉี่ manneken-pis สัญลักษณ์สำคัญของกรุงบรัสเซลส์เบลเยียมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเอาชุดไทยไปสวมให้กับรูปปั้นนะครับ แต่มันเป็นเหมือนการส่งเสริมภาพลักษณ์ของชุดไทยเราและวัฒนธรรมไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลก ผ่านพื้นที่ในเชิงสัญลักษณ์ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และรู้จักกันทั่วโลกอย่าง manneken-pis แบบนี้นะครับ และที่สำคัญกว่าก็คือชุดไทยเราที่นำไปใช้ในครั้งนี้นะครับ ถูกถักทอมาจากผ้าพื้นบ้านของเราเองนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเป็นการบวกรวมเอาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างผ้าประจำถิ่น และแลนด์มาร์คสำคัญของยุโรปเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเลยนะครับ และเหตุการณ์นี้ผมก็ต้องพูดตรงนี้เลยนะครับว่ามันคือการประกาศชัยชนะของชุดไทยเราในระดับสากลอย่างแท้จริงนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ แต่สิ่งที่ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือชุดไทยของเราเนี่ยถูกสวมใส่เพียงแค่วันเดียวนะครับ ผมคิดว่าอาจจะสั้นไปหน่อย แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่า manneken-pis เนี่ยคือรูปปั้นที่โด่งดังมากในระดับโลก คิวของชุดที่น้องจะสวมใส่เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีชุดของซูเปอร์แมนนะครับที่น้องเอาไปสวมใส่ด้วย ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง เอส เอฟนิว ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ